เอยโยยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเดียว Judgment Day หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาห้าเดือน ใช่ไหม โอเคช่างมันเถอะอ่า อันนี้คือมาเล่นในมือถือตอนนี้คือวินกว้างข้างเยอะเลยแหละ <coughs> ครั้งนี้จะมาแปลกหน่อยอยู่ที่กูจะมารีวิวตัวละครตัวละครตัวแรกคือคิวเลอร์ ตัวที่สองคือดิสปิเรียลไวรัสตัวที่สามคือดัตไฮเลเวลคลิปนี้อาจจะอธิบายไม่หมดนะฮะ เพราะอ่ากูตายก่อนนั่นเอง ก็มันจะไม่มีเพลงประกอบแล้วกันกูใส่เองแล้วกัน
โอเค มารีวิวตัวแรกนั่นก็คือ Killer skill ที่หนึ่งนั่นคือการฟันโง่ถ้าฟันโดนก็จะปล่อยหมึกดำๆโง่ skill ที่สอง slash ซึ่ง skill นี้ไร้ค่ามาก skill อ่าที่สามก็ฟันโง่ skill ที่สี่ blink ก็ประมาณนี้ skill ที่ห้าคือการปล่อยมีด ซึ่งจะทำให้ติดสถานะอ่าวิ่งช้า skill ที่หกการปล่อยอ่าไอ ลำหนาแหลดูโซซาซิโซ ฟัก <coughs> ช่างแม่งอ่ะ โอเคดังนั้นกูเริ่มต่อยกับมึงแม่งก่อนที่กูน่าจะตายก่อนก็แล้วกัน เอ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ dodge กูเหลือสองแล้วกูวิ่งหนีก่อนละ เอาไปแดก ไปโดนดิ เออ มีด ไปโดน โอ้ย ตายหนึ่งแล้วใช่ไหม เอานี่ไปแดก น้ำ โง่กระดูนั่นแหละ อ่ะ ดูเหมือนกูจะต้องปรับเป็นภาษา อังกฤษเหมือนเดิมกูปรับเป็นไทยแล้วแม่งแปลโคตรยากเลยสัตว์แม่ง ดูดิ แม่งบางทีมันก็ไม่แปลให้ บางทีมันก็แปลให้เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยแปลได้เหี้ยมาก ว้า แล้วก็คลิปนี้คือมันจะไม่มีเสียงประกอบเพราะตอนที่กูอัดคลิปคือมันคือตอนตีสามแล้วกูนั้นไม่สามารถตะโกนได้ และกูก็เลยปิดเสียงเกมด้วยอ่าแล้วกูเลยต้องมาพากย์เนี่ย แล้วก็ส่วนเสียงเพลงก็ ก็ใส่เองนะ โอเค เริ่มมากับ skill แรกคือ skill save แต่ skill ที่ cooldown โคตรนานเลย มันจะทำให้ dodge เรากลับมาเหมือนเดิมกับ reload skill ที่สาม Gaster Blaster ยักษ์ ซึ่งก็ตามนั้นแหละ skill <coughs> กูข้ามมา skill หกเลยเหรอวะ อ่า skill สุดท้ายก็คือ การ combat ก็คือถ้าแม่งมาตีเราเราก็จะตีกลับได้ skill นี่คือการปล่อยมีดเหมือนเดิม damage ก็เท่าเดิม กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้ว Help me phase นี้แม่งเอาจริงคือ phase นี้แม่งเก่งนะแต่ กูเล่นไม่ค่อยเป็นน่ะ phase นี้แม่งเก่งมากแต่กูเล่นไม่เป็น ใช่ กูพูดตามตรง อย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามา <coughs> กูตาย โอเค ช่างแม่ง เราไปแซมต่อไปนั่นก็คือ Dispelio บัวไผ่แล้ว
เรามาพบกับพิสวิเลียวไปแล้วซึ่งตัวละครเป็ดนี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ซึ่งอ่าผมมี win แค่ประมาณพันเก้าร้อยกว่าๆก็นะ ผมก็อาจจะใช้ไม่ถึงอ่าทั้งหมด phase แต่อ่าในปัจจุบันนี้คือในคลิปที่กูอัดอยู่นี่คือตอนนั้นคือกูยังไม่ถึง สองพัน และตอนนี้กู reset ไปแล้วเบื่ออ่า skill แรกเลยคือ skill ปล่อย blaster รัวๆมันเป็น skill blaster แบบ target lock skill ที่สองการอ่ะเอากระดูกมาทุบหัวคนอื่น skill ที่สามการปล่อยอ่ะกระดูกไปทั่วทิศอ่าการปล่อยกระดูกโง่นั่นแหละ skill ที่สี่คือ spin bone skill ที่ห้าอ่า skill เป็ดนี่คืออ่า bone wall นั่นเอง skill สุดท้ายคือ skill อ่าที่จะเอา blaster ออกมาแค่สองอัน อ่า กูว่ากูตายแน่นอนเลย phase แรกมันกำลังจะตายละและใช่ ตายโอเค กูจะให้เวลากับมึง อ่า skill แรกปล่อย blaster สองอัน skill ที่สองไอสัตว์ลิ้นก็เริ่มผ่านแล้ว skill ที่สองคือการปล่อย blaster มา target lock skill ที่สามคือ bone wall skill ที่สี่การปล่อยกระดูกโง่ๆ skill ที่ห้าอ่า skill ที่หก spin bone skill ที่ห้ากูอยู่ไหนเอออยู่นี่ โอ้ย ว้าว กูใช้ไม่ทัน
ควาย
โอเค ดูเหมือนจะเข้าสู่ phase สองจุดห้าอ่า เอาจริงคือกูทำถึงแค่ phase สองจุดห้านี่แหละ โอ้ย ช่างแม่งแล้วก็ อ่า เริ่มมากับ skill แรก skill blaster สองอัน skill ที่สอง skill อ่า blaster เป็นแบบ target lock อยู่แล้ว skill ที่สามอ่ากระดูกโคตรใหญ่ skill ที่สี่การปล่อยกระดูกเป็น อ่า เยอะกว่าเดิม มันจะมีสีส้มและกระดูกสีฟ้า อ่า skill ที่สามอ่าเย็น orange soul และกูยังใช้ไม่ทัน ช่างแม่ง โอเค กูเริ่มอยากได้ขึ้นมาแล้ว <coughs> ไปกับแซมตัวไปเลยดีกว่า
โอเค ดาแซน มึงนี่น่าตูดจริงๆ อ่า มาได้เวลาที่จะคักคนและ skill แรกกับ อ่าโบรนดัตโบรนซึ่ง skill ที่สองคือฟอร์ส skill ที่สามคือการอ่าปล่อยบาเซอร์สี่อัน เดี๋ยวส่วน skill ที่สี่คือการปล่อยกระดูกทั่วๆนี่ ก็ประมาณนี้ skill ที่ห้าคือ red bone skill ห้า red bone skill ที่หกคืออ่า skill คล้ายๆของฟาวี skill สุดท้ายคือ skill อ่า spring bone นั่นแหละคือ skill ทั้งหมดแล้วกูก็ตาย จบ good end เอยโย สวัสดีท่านผู้ชมอย่าลืมกด sub กูด้วย แล้วอ่าขอโทษที่แม่งหายไปนานแล้วกันนะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้ถี่ขึ้นโอเค